โอ้โห หลังจากมีกระแสดราม่ามหากาพย์ดราม่าคุณอากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ต้องบอกเลยว่าดุเดือดมากๆ มีการโพสต์แบบสนั่นหวั่นไหวโซเชียลในเมื่อคืนที่ผ่านมา ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการท้าออกโหนกระแสเลยค่ะทุกคน ถ้าคนใจใจนะคะ ก็ต้องมาเจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมานานมากๆ แต่แล้วก็ทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่โดนแบบโพสต์แซะโพสต์ว่าเนาะสำหรับเรื่องรถ บี เอ็ม สำหรับเรื่องเงินสำหรับเรื่องทวงบุญคุณต่างๆนานาการเลี้ยงลูกการดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินร้อยกว่าล้านบาทอะไรเพื่อนฟินแลนด์ก็ไม่เอาค่ะทุกคน เรื่องนี้จะจบยังไงจะเป็นยังไงจะไปยังไงต่อสาวเนยบอกว่าสาวเนยก็คือว่าจะไม่ติดตามแล้วสำหรับเรื่องมหากาพย์เพื่อนฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวแต่มันยังไม่จบค่ะ คนนอกค่ะทุกคนไม่ใช่คนนอกสิ คนอื่นที่ไม่ใช่สองคนนะคะ มีการเข้ามามีส่วนร่วมด้วยอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องเรื่องนี้ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่กระแสมาแรงมากๆ คนบอกว่าหยุดเล่นน้ำสงกรานต์แล้วรอเลยรอสรุปดราม่าครั้งนี้ว่าจะมีการออกมาไลฟ์สดมีการออกมาชี้แจงอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนมันจะยังไม่จบง่ายๆ ถึงจะมีการปิดเพจไปแล้ว มีการเพจบินไปแล้วหรือปลิวไปไหนแล้วก็ไม่ทราบ แต่ว่าคนก็ยังคอยจับตามอง และสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองและสำนักข่าวเอาไปเล่นเยอะมากๆ นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ค่ะ นี่คือโพสต์ล่าสุดเลยนะคะ บอกว่าโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัย ติดต่อมาได้นะครับ ยินดีปรีดาไปออกครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สาม อย่าให้ฉันสุดบอกแล้วนะ อืม อันนี้เป็นโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นี่ค่ะหลักฐานในการโพสต์นะคะ ชื่อเฟซนะคะ ทิติวุฒิ เออ โพสต์เอง นักเลงพอค่ะทุกคน เพราะว่าสำหรับเรื่องนี้ต้องโหนกระแสแล้วไหม เพราะมันไม่จบสักที โหนกระแสเป็นรายการที่เคลียร์ทุกเรื่องจริงๆ รอนะคะ เพราะว่าคนตอนนี้รอเลยว่า พี่หนุ่มกรรชัยติดต่อมาหรือยังคะ ติดต่อมาหรือยังคะ ตอนนี้หยุดเล่นน้ำสงกรานต์รอแล้ว รอดูโหนกระแส เออ โหนกระแสก็เป็นรายการสดเนาะ ซึ่งคอมเมนต์นะคะ ก็มีการให้กำลังใจเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน บอกว่ากำลังใจนะคะ จัดเลยค่ะคุณพ่อ คงจะเป็นโหนกระแสที่มียอดคนดูมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนรอชม จัดเลยค่ะ จัดไปรอชมนะคะ ให้เคลียร์กันจบๆทั้งสองฝ่าย จะได้ไม่ต้องมีการมาโพสต์อะไรแบบนี้อีกสงสารเด็กค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาเลยค่ะ เอาให้สุด ใครคิดไม่ดี ใครคิดดีก็ให้รู้ๆกันไปค่ะ เออ พ่อป้าข้างบ้านอยากมีประเด็นโหนกระแสต้องเข้าได้พ่อ ฉันว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาคงมีหลักฐานแน่นๆ เพื่อการนี้เชื่อฉัน เออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องมีหลักฐานไม่งั้นไม่กล้าท้าออกโหนกระแสแน่นอน ค่ะทุกคน เรื่องยาวเพราะบุคคลที่สามแท้ๆ อยู่ซื่อๆกะบ่มีไผว่าดอก เออ ได้ยินว่าต้องมาแบ่งลูกกันเด้หรือตนเด็กๆ คนสองคนเขาคุยกันเอง น้องแพรวก็พูดเรื่องบ้านที่พัทยา น้องบิ๊กก็พูดเรื่องรถ มันสิเป็นหยัง บ่มีหยังเสียหาย บุคคลที่สามเดือดร้อนแทนจนเป็นเรื่อง อ้างเรื่องลูกอีก น้องบิ๊กเป็นพ่อคนหนึ่งที่รักลูกมาก หรือสิทนไหวเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ เออ ทุกคน ก่อนไปโหนกระแสไปปรึกษาทางกฎหมายก่อนนะ เตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนเขาก็คงมีด้านกฎหมายของเขาอยู่แล้วแหละค่ะทุกคน เพราะว่าโหนกระแสเป็นรายการที่จบครบในเรื่องเดียวเคลียร์แล้วก็ไม่มีดราม่าอีก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม พูดด้วยเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วงนี้นะคะ ก็ไม่มีการมาโพสต์แซะโพสต์อะไรใคร แล้วก็ไม่มีการมายุ่งกับเรื่องดราม่าเรื่องนี้แล้ว เพราะว่าการงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังไปได้ดีมากๆ สาวเนยติดตามไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการรับรีวิวแบรนด์ หรือว่าจะเป็นการทำกลุ่มปิดโตเกียวนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งกลุ่มปิด ยอดผู้ดูยอดผู้ชมไม่ใช่น้อยๆ และเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิดที่เลิศมากๆ คนรุ่นใหม่หัวใจเร็วคิดไวนะคะ อันนี้ก็ต้องยินดีกับความสำเร็จอีกขั้น เห็นพัฒนาการเห็นความสำเร็จข้างหน้าของแม่ฟินแลนด์เยอะมากๆ และการที่ได้มีการติดต่อไปออกรายการต่างๆ การออกไลฟ์สด สตรีมสดจากคนดังในประเทศไทยก็เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการไปออกช่อง ยูทูบ ยูทูบ จากคนดังดารา ซึ่งเห็นได้ว่าเพื่อนฟินแลนด์มีการก้าวกระโดดไปไกลมากๆ แต่ด้วยเหตุปัจจัยที่มีการมาโพสต์แบบนี้ เป็นใครเป็นพ่อพาแม่พาจากไหนนะคะ ก็ไม่ยอม สาวเนยต้องบอกตรงๆเลยว่าไม่มีการเข้าข้าง สาวเนยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ที่มาพูดก็พูดด้วยความเป็นจริง มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นยังไง แล้วก็เอามาพูด เพราะว่าก็เห็นเหมือนกัน แต่ตามพูดตรงๆเลยว่าตามเพจไม่ทัน เพราะว่าเพจตอนนี้หายังไงก็หาไม่เจอแล้วนะคะ น่าจะมีการปิดเป็นที่เรียบร้อย ไปส่องทางด้านเฟซเพื่อนฟินแลนด์นะคะ ก็มีการโพสต์เรื่องงานเรื่อยๆ แต่ว่าในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ สิบเก้า ชั่วโมง โพสต์ยาวมากๆค่ะ เป็นการโพสต์ถึงประเด็นนี้แหละเนี่ย ประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ ประเด็นที่ว่ามีการแบ่งสมบัติกันหรือเปล่า จะเอายังไง ใครยังไง เออ แต่ถ้าพูดด้วยเรื่องลูก เพื่อนฟินแลนด์ก็เป็นพ่อคนนึงเหมือนกัน ไม่มีทางทิ้งลูกแน่นอน ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ไปเลี้ยงลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่แพรวพราวก็ยังไม่ได้เลี้ยงลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุปัจจัยของด้านการงานนะคะ เพราะว่างานของแต่ละคน ไม่อยู่กับที่ คุณแม่แพรวพราวก็ ไปตลอนทัวร์นะคะ ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ไม่ได้อยู่กับที่ ซึ่งเด็กนะคะนาริตะอาจจะไปด้วยด้วย แต่ว่า ทางด้านน้องโตเกียวอาจจะไปไม่ได้ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ยังเล็กอยู่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการมาหาลูกเรื่อยๆ ซึ่งดราม่าดราม่านี้ก็มีคนคอมเมนต์อยู่เห็นมาอยู่ แว่วๆนะคะ ว่าแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่กลับไปดูลูกเลยทำไมไม่เห็นโพสต์ กับลูกบ้าง ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลัง สร้างฐาน โตเกียวไลฟ์อยู่สร้างฐานให้กับโตเกียวมิวสิกอยู่ อาจจะยังแบบปักฐานอยู่ขอนแก่นนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามีการไลฟ์สด stream สดอยู่ที่ขอนแก่นตลอดผ่านมากี่ อี พี อี พี ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ และได้มีการ เรียนเชิญอ่าศิลปินต่างๆ มาร่วมไลฟ์สดด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นการกำลังสร้างฐานให้ตัวเอง เพราะว่าออกมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาตังค์มาสักบาท ก็คือไม่ใช่ไม่เอาตังค์มาสิ เงินร้อยล้านที่หาด้วยกันเขาไม่คิดจะเอาสักบาท แต่ตอนนี้ก็ได้กลับมาคิดใหม่และก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่ามหากาพย์ครั้งนี้จะจบยังไงและจะได้มีการไปออกโหนกระแสจริง ๆ หรือเปล่า อืม โหนกระแสจะว่ายังไง พี่หนุ่มกรรชัยจะว่ายังไงสำหรับเรื่องเรื่องนี้จะมีการติดต่อมาหรือเปล่า ทางด้านทีมงานโหนกระแสจะมีการติดต่อมาไหม อันนี้ก็ต้องรอชมในตอนต่อไปสาวน้อยก็จะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับประเด็นประเด็นนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทางด้านผู้ใหญ่ฟินแลนด์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะคะ ให้ผ่านพ้นดราม่านี้ไปเร็วๆ แล้วก็ขอไม่ให้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีก ในเรื่องความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์แล้วก็คุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะ